สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหน้าต่างเหล็กดัดบานฟิก บานติดตายพร้อมมุ้งลวดค่ะ บ้านลูกค้านะคะ เป็นทาวน์โฮม2ชั้น พื้นที่ที่เรายืนอยู่เป็นห้องนอนชั้น2นะคะ แต่ผนังตรงนี้ห้องที่1และห้องที่2เป็นผนังเดียวกัน ลูกค้าเลือกห้องใดห้องหนึ่ง เป็นงานเหล็กดัดบานฟิก บานติดตาย อีกห้องหนึ่งเป็นบานที่เปิดได้นะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อน 1 ช่อง ติดตาย 1 ช่อง เขาจะใช้ได้แค่เพียง 1 ช่องเท่านั้น เลื่อนไปแบบนี้ เปิดรับลม งานมุ้งลวดจะอยู่จากด้านในต่อจากงานกระจกนะคะ เขาก็จะเลื่อนมุ้งลวดมาแบบนี้ มุ้งลวดก็จะปิดไปแบบนี้ กันยุงได้ เหล็กดัดชั้น2กันขโมยได้ แข็งแรงแบบนี้เลย งานเป็นงานอบขาวนะคะ ลูกค้าเลือกงานมาเป็นงานอบขาว เป็นลายดอกไม้นะคะ จะติดตั้งไปแบบนี้แข็งแรง คนในไม่ปีนออก คนนอกไม่ปีนเข้านะคะ เพราะว่าห้องนี้ลูกค้าเขาใช้วางตู้ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เขาก็เลยคิดมาแล้วว่าห้องนี้เขาจะไม่ให้มันเปิดได้เลย เป็นเหล็กดัดบานฟิกไปนะคะ งานผ้าม่านจะติดอยู่ด้านบนนะคะ จะเหนือจากงานเหล็กดัดตั้งแต่7ถึง10 เซนนะคะ งานม่านหน้าต่าง ลูกค้าสามารถซื้อม่านสำเร็จรูปมาติดก็ได้ หรือจ้างช่างผ้าม่านมาติดก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ มองหางานเหล็กดัดนะคะ ลองทักไลน์เข้ามาคุยกับร้านเพิ่มสินการช่างดูค่ะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานเหล็กดัดบานฟิกพร้อมมุ้งลวดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ